สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋จะนำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายหนังท้องจระเข้งานแฟชั่นสวยหรูหราทันสมัยมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ แต่ว่าจำนวนมีน้อยมากเลยนะ แล้วที่สำคัญคือราคาถูกตาแตก พี่ๆขาจระเข้เนี่ยมีหลายเกรดนะคะ มีหลายแบบนะคะ หนังก็มีหลายแบบมีหลายเกรด เพราะแต่ละที่ผลิตไม่เหมือนกัน แต่งานที่หน่วยคัดมาให้กับพี่ๆนี่คือสวยระดับนางฟ้าทั้งนั้น แต่ในคลิปวิดีโอนี้คือถูกตาแตกมากเลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นที่หนังท้องสีดำเป็น ทรง KL ก็แล้วกันนะคะ ในร้านของหน่วยเนี่ยพี่ๆ ถ้าท่านไหนเคยซื้อรุ่นนี้ไป 6,900 7,900 8,900 9,900 ต้องบอกนะคะว่าตัวนั้นคือเกรด A งานพรีเมียม ตัวนี้ในคลิปวิดีโอนี้บอกเลยว่าเป็นงานเกรด B ระดับนางฟ้าเกรด B ของน้องเออาจจะเป็นเกรด A สำหรับที่อื่นก็ได้ เพราะว่าการคัดหนังของน้องเอเนี่ยน้อง B แผลเนี่ยของเราก็อยู่ที่ประมาณ 5-6% แค่นี้นะคะตัวอะไรแน่นอนว่าอ่ะถูกกว่าน้องเกรด A แน่นอน ซับในถูกลง อันนี้คือเวลาน้องเอ๋ให้ข้อมูลอ่ะน้องเอ๋จะให้กับพี่ๆแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ แต่ขอโทษนะคะ ราคาก็คือถูกลงกว่าครึ่งหนึ่งแต่ถามว่าถ้าน้องเอ๋ไม่พูด พี่ๆไม่มีทางรู้เพราะว่า B ของน้องเอ๋ก็คือสวยระดับนางฟ้า มีไม่มาก ถ้าสนใจให้ตัดสินใจไวๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้มีแค่2ใบเดี๋ยวจะให้ดูทั้ง2ใบให้ขนาดกับราคาก่อน ขนาดความกว้างอยู่ที่9นิ้ว สูง6นิ้วหนา4นิ้ว ถ้าเป็น งานเกรด AS สีน้ำตาลทองเราขายไปยังคะเอ้ยสีน้ำตาลโอนตินอะ KL ขายไปยังคะเดี๋ยวให้ดูงานเดี๋ยวให้ดูน้อง A แป๊บหนึ่งถ้าราคาน้อง A น้อง A บวกเนี่ยจะอยู่ที่ 6,900 บาท เดี๋ยวพี่ๆเคยซื้อน้อง A ไป พี่ซื้อ 5,500 พี่ซื้อ 6,900 ไม่ต้องตกใจนั่นคือ A บวกนะจ๊ะ ดูจังดูอันนี้คือน้อง A บวกนะ ราคาน้องจะอยู่ที่ 6,900 บาทนี่สีทั้งสีทั้งอะไหล่นะ ก็ต้องบอกเลยว่าสวย ทะลุจักรวาลค่ะอ่ะแต่ส่วนน้อง B ระดับนางฟ้าของน้องเอ๋ถ้าไม่พูดถ้าน้องเอ๋ไม่บอกกับพี่ๆนะ พี่ๆไม่มีทางรู้เลยว่าเป็นงานที่รองลงมาในเรื่องของอะไรแล้วก็เรื่องของซับใน แต่เวลาน้องเอ๋ขายน้องเอ๋ก็ไม่สามารถสวมรอยได้จริงๆค่ะพี่ๆค่ะต้องพูดอย่างตรงไปตรงมา ใบนี้กว้าง9นิ้วสูง6นิ้วหนา4นิ้ว จริงๆใบนี้ใหญ่กว่านิดนึงนะ 3,900 บาทเท่านั้น พี่ๆขาหาแผลค่ะหาแผล ถ้า 3,900 ถ้าสงสัยและลังเลในตัวน้องก็เชิญรับชมให้มั่นใจ คือแผลเนี่ยมีสั้นๆเล็กๆน้อยๆแบบนี้คือตามธรรมชาติมันต้องมี แต่มันต้องมีน้อยที่สุดของด้วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-6% ประมาณนั้นนะคะพี่ๆค่ะถ้าเป็นงานน้อง A เนี่ย 3-5% ถ้าเป็นงานน้อง B เนี่ย 5-10% ไม่เกินนี้นะเป็นแผลสั้นๆเล็กๆอ่ะพี่ๆดู ถ้าอยู่ใกล้ขนาดนี้แล้ว 3,900 บาท ถ้ามีแผลเยอะพี่ๆก็ต้องเห็นแล้ว ถ้าพี่ๆมองเห็นขนแขนของน้องเอ๋นะคะ ถ้าพี่ๆมองเห็นขนแขนของน้องเอ๋แล้วพี่ต้องมองเห็นแผลที่จระเข้ไม่มีแอปพลิเคชันนะคะไม่มีฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนี่คือกล้องวิดีโอสดๆเพราะน้องเอ๋ต้องการให้พี่ๆรับชม สินค้าให้ได้เสมือนของจริงที่สุด เพราะว่าพี่ๆไม่ได้มาเลือกชมด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเอ๋ต้องทำหน้าที่ให้พี่ๆได้แบบดูแบบความสวยงามแบบละเอียดเต็มที่เลย 3,900 บาท ถ้าคิดว่าคุ้มถ้าคิดว่าสวยมันสวยและมันคุ้มจริงๆ ทักมาเลยแคปภาพแล้วทักมาเลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลย เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE นะคะ สั่งซื้อกับน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยค่ะ มีสายสะพายยาวให้นะคะ สายสะพายยาวเป็นสายหนังจระเข้ปรับระดับได้สำหรับน้อง KL ไซส์ 9 นิ้วน้องเอ๋มีให้พี่ๆ2ใบแล้วสวยทั้งคู่ ลวดลายของน้องอ่ะงดงามนะคะ สวยงดงามเสมือน จระเข้นำเข้าเลยนะ เพราะว่าปกติสายพันธุ์สยามมาตารางน้องเนี่ย ตารางใหญ่น้องจะเยอะ ท้องเม็ดจะน้อย แต่ถ้าได้ท้องแบบเนี้ยคือเหมือนกับโพลซุส เหมือนกับนิโรติคัสเลยนะคะ พี่ๆค่ะ 3,900 บาท 2 ใบนี้รูปร่างหน้าตาขนาดเท่ากัน กระเป๋าขนาดเท่ากัน แต่ลวดลายไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นของแท้จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ลวดลายไม่เหมือนกันนะ ถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่ปลอมทันทีนะคะ เรื่องวิธีการดูก็ต้องคอยให้รายละเอียดกันอยู่ตลอดนะคะพี่ๆค่ะ เพราะว่าของปลอมมันเยอะมากค่ะ ตอนนี้ของปลอมมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าหน่วยขายของแท้หน่วยก็ต้องมั่นใจที่จะให้ข้อมูลในการดูการพิสูจน์สองใบนี้ลวดลายเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนค่ะ ของแท้มันต้องไม่เหมือนเหมือนมนุษย์นั่นแหละ เราจะมีหูมีตามีจมูกมีปากเหมือนกัน แต่ขนาดของจมูกของน้องเอ๋ของกับของพี่ก็ไม่เท่ากัน ริมฝีปากของน้องเอ๋กับริมฝีปากของพี่ๆก็ไม่เท่ากัน นิ้วมือของน้องเอ๋ก็ไม่เท่ากับนิ้วมือของพี่ๆถูกต้องไหมคะอ่ะจระเข้ก็เหมือนกันวิธีการดูของแท้ถ้าพี่เจอลวดลายเหมือนกันเมื่อไหร่ ปลอมทันทีนะคะ นี่คือไซส์เล็ก 3,900 บาท และมีแค่ 2 ใบ ต่อกันที่ไซส์ใหญ่ โอ้โห หนังท้องสีดำไม่ใช่แค่สวยธรรมดา ไม่ใช่แค่สวยธรรมดานะคะ แต่สวยแบบ ระดับนางฟ้าจริง ๆ ปกติรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 8,100 บาทสีเทาขายไปยังคะ เราโอนอยู่ แต่จะให้ดูตัวอย่างก็แล้วกันอ่ะหยิบสีเทามา ถ้าเป็นน้อง A อ่ะแกะออกมาเลยค่ะ ราคาน้อง A ไซส์นี้อยู่ที่ 8,100 บาท นี่คือน้อง A ในเรื่องของอะไหล่นะคะงานเกรด A ตัวนี้ก็คือในเรื่องของอะไหล่ในเรื่องของซับในนะคะ ใช้แบบอย่างดีทุกอย่าง ราคาจะอยู่ที่ 8,100 บาทสำหรับสีเทา อันนี้คือน้องเอ๋ให้ดูเห็นไหมไซส์เท่ากันนะไซส์เท่ากันน้องบี เดี๋ยวถ้าพี่ๆซื้อใบนี้ไป เคยซื้อรุ่นนี้ไปพี่น้องเอ๋พี่ซื้อ 8,000 กว่า ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ที่น้องเอ๋ที่เดียวที่ไหนๆก็มีงานแบบนี้เกรด A เกรด B มี แต่เขาจะบอกพี่ๆหรือเปล่าถ้าเขาเจอแบบนี้ เชื่อได้เลยว่าที่ไหนก็ต้องพูดว่าเป็น A แต่ของน้องเอ๋มันพูดไม่ได้น้องเอ๋ซื่อตรงและซื่อสัตย์กับพี่ๆมากนะคะจริงๆน้องเอ๋จะขายเท่ากับใบนั้นได้เพราะว่าไม่บอกพี่ๆพี่ๆไม่รู้หรอกค่ะเพราะมันสวยมากมันสวยมากจริงๆอ่ะดูได้เลยหาแผลเลย B ของน้องเอ๋ก็ B ระดับนางฟ้านะคะพี่ๆขาแผลต่อสู้อะไรแบบแรงๆอ่ะไม่มีมีแต่แบบสั้นๆอย่างเงี้ย สั้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยสั้นๆอย่างเงี้ยซึ่ง ต่อให้เป็นนางงามระดับโลกเวทีไหนก็แล้วแต่ มีไปดูใกล้ๆนะคะมีไฝมีอะไรเหมือนกันพอเขามีอายุเขาก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรเหมือนกันจระเข้ตามธรรมชาติต่อให้สวยแค่ไหนก็ต้องมีโดยธรรมชาติต้องมีตำหนินิดนึงนะคะพี่ๆค่ะแต่ของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องบีของเราเนี่ยใบเนี้ยหนูว่านะแผลน้องเนี่ย ไม่ถึง 3% ด้วยซ้ำแผลน้องไม่ถึง 3% ด้วยพี่ๆดูใกล้ๆเลยนะคะ แต่ว่างานอะไรกับงานซับในต้องบอกเลยว่าอ่ะเราซับในเราใช้หนังแท้อะไรเราก็ใช้ของดีแต่ว่าดีน้อยกว่างานเกรด A นะอันนี้บอกกับพี่ๆตรงๆไซส์11นิ้วสูง 8.5 นิ้วหนา 4.5 นิ้วราคา 4,900 บาท คือความสวยของหนังอะทะลุอวกาศทะลุดาวอังคารทะลุจักรวาลไปแล้ว แต่ราคา 4,900 บาทไซส์นี้มีแค่ใบเดียวถ้าชื่นชอบให้ตัดสินใจเลยเพราะว่าคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงจริงๆนะคะพี่ๆขาคุ้มที่สุดแล้วอะนะคะ 4,900 บาทเท่านั้น นี่เป็นราคาที่โอ้โหถูกตาแตกมาก ถูกตาแตกมากค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูข้างในนะคะ เปิดให้ดูข้างในแล้วตัวนี้มันเป็นดีไซน์ยอดนิยมด้วยราคาหลายล้านบาทนะคะอุ้ยขออภัยค่ะ <laughs> ราคาน้องเอ๋เล็บยาวน้องเอ๋พยายามหยิบแบบอย่างเงี้ยนะคะ ราคาหลายล้านบาทเป็นรุ่นยอดนิยมสาวๆทั่วโลกใฝ่ฝันถือรุ่นนี้ออกมาแล้วเนี่ยพี่ๆคือสวยและหรูหราจริงๆนะคะไปต่อกันที่รุ่นต่อไปค่ะรุ่นต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นทรงถุงกระดาษสีดำหลายๆท่านเคยซื้อไป 6,900 7,900 8,900 ไม่ต้องตกใจนะนั่นคือ A บวกนะคะส่วนงานน้อง B B ก็คือ B น้องเอกก็พูดตรงๆแต่ราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะทั้งที่งานสวยแบบที่สวยมากระดับที่น้องเอกจะสามารถอัพไปเท่ากับงานเกรด A ได้เลย สวยระดับนั้นเลยนะคะพี่ๆขาคือถ้าน้องเอ๋ไม่แจ้งรายละเอียดเรื่องของอะไหล่เรื่องของซับในนะคะหรือเรื่องงานฟอกหรือความ ผิวสัมผัสอะไรเงี้ยพี่ๆจะดูไม่ออกเลยแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานพี่ๆรับไปแล้วก็คือสวยสถานโลกาอย่างแน่นอนนะคะใบนี้ขนาดกว้าง 10.5 นิ้วสูง 7 นิ้วหนา สูง 7.5 นิ้วหนา 4 นิ้วขอถุงกระดาษหน่อยค่ะ ถุงกระดาษเรามีฟอกนิ่มไซส์เท่ากันเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะถ้าเป็นถุงกระดาษเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 6,900 บาทเอ๊ะถุงกระดาษเอาไว้ไหนคะหยิบให้หน่อยเร็วนะคะแต่หนังท้องตัวนี้ สวยเรียบหรูมาก 4,900 บาทและลายสวยอย่างกับคนซุส นะคะพี่ๆค่ะลายสวยมากลายสวยวางกลางลำตัวแต่เรื่องของตำแหน่งหนังการวางกลางลำตัวนี่พี่ๆไม่ต้องสืบไม่ต้องห่วงอ่ะ 6,800 บาทค่ะ พี่ๆค่ะราคา 6,800 บาทไซส์10 นิ้วเท่ากันถุงกระดาษตัวนี้งานพรีเมียมนะจ๊ะงานฟอกนิ่มผิวสัมผัสนุ่มละมุน แผลนี่คือต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องแล้วอะสวยระดับนั้นเลยสวยระดับจระเข้บ่อเดียวค่ะอ่ะตัวน้องเกรด A จะอยู่ที่ 6,800 บาทนะจ๊ะส่วนน้อง B เป็น B ที่ถ้าไม่บอกก็คือ A เลยค่ะ แต่น้องเอ๋เป็นคนที่มีจรรยาบรรณกับพี่ๆนะมีความซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง 4,900 บาท พี่ๆก็ดูความสวยเอา ถือมาแบบอยู่หน้ากล้องชิดติดกล้องเพื่อให้พี่ๆได้สำรวจขนาดนี้ 4,900 บาทสำหรับถุงกระดาษ ไม่ใช่สวยธรรมดาแต่สวยตาแตก นะคะสวยแบบสถานโลกามากค่ะพี่ๆค่ะอ่ะสวยและเลิศมากนะจุของได้เยอะนะคะรุ่นนี้ถ้าชอบแบบแนวเรียบหรูจุของได้เยอะใช้งานง่ายก็ขอแนะนำนะคะเป็นถุงกระดาษซับในหนังวัว เห็นไหมงานตัดเย็บด้านในเนี้ยบเหมือนกันหูหิ้ว สายสะพงสายสะพายเป็นหนังจระเข้นะคะคุ้มค่ะพี่ๆค่ะถือออกมาแล้วอะจระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนของแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หนังวัวอัดลายจระเข้บอกทุกครั้งเวลารีวิวนะคะวิธีการดูวิธีการสังเกตมันง่ายมากแต่ระวังของปลอมด้วยตอนนี้ของปลอมก็ทำเหมือนของแท้มากๆเลยเพราะว่าทำไมถึงมีของปลอมด้วยคะ เพราะมันเป็นสินค้ายอดนิยมของคนทั่วโลกไงคะมันถึงต้องมีของปลอมราคาต่างประเทศคือแพงมากราคาที่เมืองไทยนี่คือถูกที่สุดแล้วนะมันถึงต้องมีของปลอมเพราะว่าของแท้ทั่วๆไป 30,000 40,000 50,000 แสน 200,000 400,000 500,000 หลักล้านนี่คือของแท้ราคาทั่วๆไปแต่ของเราอยู่ที่เมืองไทยอยู่กับฟาร์มนะคะอยู่กับฟาร์มอยู่กับกม30เนี่ยค่ะ กม30นี่คือแหล่งฟอกหนังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะพี่ๆค่ะน้องเอ๋อยู่ใกล้แหล่งฟอกน้องเอ๋อยู่ ในประเทศไทยมีฟาร์มเลี้ยงเยอะมีโรงฟอกคนไทยผลิต เป็นธรรมดาที่เราจะขายให้กับคนไทยในราคาพิเศษได้นะคะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นสินค้าของเราไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วสวยหรูหราคือสวยหรูหราระดับที่ว่าพี่ๆรับของน้องเอ๋ไปแล้วอ่ะถือสวยกระทบไหล่ผู้นำระดับโลกไปเลยค่ะ ไม่ใช่แค่กระทบไหล่ดารานะคะกระทบไหล่ผู้นำระดับโลกไปเลยวัตถุดิบที่น้องเอ๋จัดให้หรูหราระดับนั้นเลยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ